วันนี้จะขอชวนทุกท่านมาชิมเมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับ ตอนนี้หมูแพงเราก็มาทานปลากันครับ เมนูวันนี้ก็เป็นเมนูปลาช่อนราดพริกสามรสนะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานครบในจานเดียวนะครับ ทำออกมาก็จะน่าทานแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินทานนอกบ้านทำทานเองที่บ้านแบบง่ายๆ ด้วยวิธีนี้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้ผมจะมาชวนทุกท่านทำปลาช่อนราดพริกสามรสนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนนี้ก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ ปลาช่อนนี้ก็จะมีเมือกเยอะสักหน่อยนะครับ เราก็ล้างด้วยน้ำเกลือให้สะอาดนะครับ แล้วก็จะมีพริกแดงจินดานะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ กระเทียมนะครับหนึ่งหัวใหญ่ๆเลย แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะครับ ก่อนอื่นครับเราก็จะไปทอดปลาช่อนกันก่อนนะครับ ก่อนจะนำไปทอดเนี่ยเราก็ใช้ กระดาษทิชชู่นะครับซับ ปลาให้แห้งหมาดก่อนนะครับ เวลาทอดจะได้ไม่ติดกระทะนะครับผม ทอดออกมาจะได้สวยงามนะครับ พอน้ำมันร้อนจัดเราก็นำปลาช่อนลงทอดได้เลยครับ วันนี้ปลาช่อนของเราตัวค่อนข้างโตสักหน่อยนะครับ ก็น้ำมันอาจจะไม่ทั่วถึงเราก็วักน้ำมันแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับ ให้ด้านล่างสุกเหลืองซะก่อนนะครับ พอเราทอดสักพักนะครับ ด้านล่างของปลา ของเราก็เหลืองแล้วแบบนี้เราก็ค่อยๆกลับได้เลยนะครับ ไม่ติดกระทะแม้แต่นิดเดียวนะครับ ก็จะทอดประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องกรอบมากจนเกินไปนะครับ ก็สีเหลืองทองแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับกำลังพอดีครับ เดี๋ยวดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็สุกแล้วนะครับ สีเหมือนกัน นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อน ต่อไปครับเราก็จะใช้พริกแดงจินดา 20 เม็ดครับ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดลงได้ครับ กระเทียมกลีบ 1 หัวใหญ่ๆนะครับ ถ้าหัวเล็กก็ 2 หัวครับ จากนั้นก็จะปั่นนะครับ ปั่นออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มาลงมือทำซอสพริกสามรสกันเลยครับ เริ่มด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วก็นำพริกกับกระเทียมที่เราปั่นรวมกันมาผัดให้หอมก่อนนะครับ ต่อไปก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปครับ น้ำมะขามเปียกก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก ชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บสัก1ช้อนครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ใส่น้ำตาลทรายขาวเพิ่มสัก 2-3 ช้อนนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบด้วยนะครับ ใส่เพื่อให้น้ำซอสของเราออกมาใสสวยไม่เหนียวเกินไปครับ จากนั้นเราก็จะต้องเคี่ยวน้ำซอสของเรานะครับ ให้มีความเข้มข้นนะครับ ให้พริกเนี่ย สีใสสวยไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวของพริกนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ จะทำให้ ปลาราดพริกสามรสของเรา มีรสชาติที่เข้มข้นอร่อยนะครับ ไม่เหม็นเขียวพริกนะครับ ต่อไปก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบด้วยนะครับ จะใส่ผงนัวลงไปด้วยก็ได้นะครับถ้าใครทานก็ใส่ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ครับ ต่อไปก็ชิมสักหน่อยนะครับว่ารสชาติเปรี้ยวหวานเค็มได้รสชาติตามที่ต้องการหรือยังครับ หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำซอสสักพักหนึ่งนะครับก็จะได้ซอสที่เข้มข้นแบบนี้นะครับผมก็เหนียวประมาณนี้นะครับพริกก็จะสีใสสวยแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปราดที่ตัวปลากันเลยนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็นำน้ำซอสพริกสามรสของเรามาราดที่ตัวปลาช่อนทอดของเราได้เลยครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับปลาช่อนราดพริกสามรสนะครับ มีทั้งเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มนิดๆนะครับอยู่ในจานจานเดียวนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูร้านอาหารนะครับไม่ต้องไปเสียเงินถึงร้านอาหารเราก็ทำทานเองได้ที่บ้านนะครับง่ายๆครับบอกขั้นตอนอย่างละเอียด ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านนอกคนบ้านๆเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปทานข้าวกับปลาช่อนราดพริกสามรสก่อนนะครับผมวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ